قال يا قوم إني لكم نذير مبين. يا قوم إني لكم نذير مبين.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องที่ติดตามรายการทุกๆท่านครับ พี่น้องที่ชมรายการพี่น้องที่ฟังรายการผ่านวิทยุ เสียงอิสลามที่รักทั้งหลายครับ พี่น้องต้องนึกถึงอัลลอฮ์นะในเดือนรอมฎอนเนี่ยเยอะๆเพราะในเดือนรอมฎอนนี่แบ่งเป็นวินาทีก็ประมาณ สองล้านเก้าแสนห้าหมื่นสองพัน วินาที สองล้านสองล้านวินาทีเยอะนะพี่น้องนะ ตลอดทั้งเดือนนี่ฉะนั้นทุกวินาที สามารถพาเราให้เข้าใกล้อัลลอฮ์ได้อย่างดี มีอยู่ในเดือนเดียวก็เดือนรอมฎอนเท่านั้น เพราะเดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งการเตาบะห์ตัว เดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งการขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ การขออภัยโทษเนี่ยเรียกว่าอิสติฆฟาร์พี่น้อง อิสติฆฟาร์เนี่ย การขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์เนี่ยต้องมีเงื่อนไขอยู่สี่อย่างนะพี่น้อง ต้องมีเงื่อนไขอยู่สี่อย่างนะพี่น้องนะ ขอคนที่จะขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ ขอจากสิ่งอื่นไม่ได้ต้องขอจากอัลลอฮ์องเดียวนั้นพี่น้องครับต้องมี ชะรออิตมีชะรัตอยู่เจ็ดอยู่สี่ข้อพี่น้อง ในอัลกุรอานอธิบายอย่างนี้ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม วะอินนีละฆัฟฟาร์ ลิมันตาบะวะอามานะวะอามิลศอลิฮาซุมมะฮตะดา อินนีละฆัฟฟาร์ ลิมันตาบะวะอามานะวะอามิลศอลิฮา ซุมมะฮตะดา นี่กุรอานนะครับพี่น้องทั้งหลาย อธิบายยังไงครับพี่น้องอธิบายอย่างนี้แท้จริง นี่อัลลอฮ์กล่าวนะกล่าวกับนบีมุฮัมมัดบอกให้นบีเอาไปประกาศนะให้สอนอุมมะของนบีนะ สอนให้บรรดาซอฮาบะห์นบี แล้วก็อัลลอฮ์ก็กล่าวให้คนที่อ่านกุรอานมาเจออายะนี้ ให้ต้องเข้าใจด้วยว่า อัลลอฮ์นั้นมีลักษณะที่กอฟฟารุนเป็นผู้ให้อภัย อัลลอฮ์เป็นผู้ที่มีลักษณะให้อภัยเบาอัลลอฮ์ตลอดเวลาพี่น้อง ให้อภัยตอนไหนตอนที่เขาทำผิดนะ คนที่ทำผิดพี่น้อง ถ้าปล่อยตัวปล่อยใจไม่คิดที่จะเตาบะห์ตัวไม่คิดที่จะขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์นะ เราเองเนี่ยแย่มาก ทำผิดแล้วไม่ขอเตาบะห์ตัวต่ออัลลอฮ์ทำผิดแล้วไม่ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์เองผิดมากผิดอย่างแรงเลยพี่น้อง อัลลอฮ์สั่งให้เตาบะห์ตัวอัลลอฮ์สั่งให้อิสติฆฟารขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์เพราะอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ที่มีลักษณะให้อภัยอยู่แล้ว กอฟารุนอัลลอฮ์เป็นผู้ให้อภัย กับคนที่ทำความผิดทุกคน แต่คนที่ทำความผิดจะให้อัลลอฮ์ให้อภัยต้องมีสี่อย่างนะพี่น้องนะ หนึ่งลิมันตาบะ ผู้ที่กลับเนื้อกลับตัวไปหาอัลลอฮ์ กลับเนื้อกลับตัวอธิบายนะครับคนกาเฟรคนมุชริก คนมุนาฟิกเนี่ย เอาคนสองกลุ่มนี้ก่อนกาเฟรกับมุชริกทั้งหลายครับ ถ้าจะให้อัลลอฮ์อภัยโทษในความผิดมีอยู่ข้อหนึ่งข้อหนึ่งก็คือ หันมาเรียนอิสลามก่อน หันมาศึกษาอัลอิสลามก่อน พี่น้องครับ แล้วก็เลิกทำชิริกก่อนพี่น้อง แล้วก็เรียนรู้จักเรื่องอัลลอฮ์ก่อน เสร็จแล้วรู้จักนบีมุฮัมมัดก่อน แล้วหันมารับอัลอิสลามก่อนพี่น้องแล้วเลิกชิริกให้หมดนะพี่น้องทั้งหลาย นั่นเขาเรียกว่าตาบะเรียกว่าเตาบะตัวต่ออัลลอฮ์นี่ข้อที่หนึ่งครับพี่น้อง ข้อที่สองวะอามานะ ไปเรียนรู้เรื่องอีมานข้อที่สองต้องไปเรียนรู้เรื่องอีมานพี่น้องให้เข้าใจ ในระหว่างที่ผม อัดรายการอยู่นี่นะครับพี่น้องก่อนหน้านี้ครึ่งชั่วโมงอะนะครับก่อนนมาซอัสรีเนี่ย มีผู้ชายคนหนึ่งโทรศัพท์มาหาผมผมไม่เคยรู้จักหน้าเขาก็ไม่เคยเห็นหน้าผม เขาว่าเขาต้องการจะ รับอิสลามฉันควรจะปฏิบัติตัวยังไงฉันควรที่จะเตรียมอะไร เตรียมเงินเท่าไหร่ถามอย่างนี้ผมว่าไม่ต้องเตรียมอะไรเลยเงินก็ไม่ต้องเตรียม คุณมีสิทธิ์ได้รับซะกาตจากองค์กรมุสลิมอีกเขาว่าอ๋ออย่างนั้นใช่หรอ บอกใช่ คุณเตรียมใจอย่างเดียว พี่น้อง ผมก็อธิบายเรื่องอัลลอฮ์ให้ฟังเขาว่าเขาเนี่ยเห็นมุสลิมะคุมฮิญาบเมื่อตอนอายุสิบแปด รักอัลลอฮ์มาตั้งอายุสิบแปดตอนนี้อายุสี่สิบสามแล้วพี่น้อง ไปเจอมุสลิมะคนหนึ่งแนะนำให้โทรศัพท์มาหาผม ก็โทรมาผมสอนรับอิสลามแล้ว เมื่อครึ่งเมื่อครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาหาพี่น้องครับ เขาชื่อนิกร ผู้ถามว่านิกรแปลอะไรเขาก็แปลแปลแปลก็บอกเอาอย่างนี้ผมตั้งชื่อคุณใหม่นะชื่อมุฮัมมัด เขาบอกท้ายเลยครับ อย่างนี้นะเขาเรียกว่าตาบ้าพี่น้องคนที่ตาบ้าตัว ไปเรียนอันรู้เรื่องอิสลามสำนึกตัวแล้วก็หันมาเรียนเรื่องของอัลลอฮ์เรื่องอิสลาม มารับนับถืออัลอิสลามอย่างนี้เขาเรียกว่าคุณปลอดภัยจากไฟนรกแล้ว เขาว่าคุณต้องรีบ รีบรับอิสลามได้แล้วกลับไปอาบน้ำ วันดีคืนดีมาหาผมเนี่ยผมจะพูดจะอธิบายอิสลามเพิ่มเติมให้เขาบอกครับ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  ข้อที่หนึ่งจะให้อัลลอฮ์อภัยโทษให้ข้อที่หนึ่งต้องเตาบาตัวข้อที่สองต้องอามานะ ต้องเรียนรู้เรื่องอีมานต้องอีมานต่ออัลลอฮ์จริงๆอีมานนี่เป็นเสาเข็มที่มองไม่เห็นนะพี่น้องนะมีอยู่หกเสามีหกต้น ต้นที่หนึ่งอีมานต่ออัลลอฮ์อีมานต่อรอซูลอีมานต่อคัมภีร์อีมานต่อมลาอิกะฮ์ อีมานว่าโลกใบนี้หมดอายุแล้วมีโลกอาคิเราะห์ ตายแล้วต้องฟื้นต้องอีมานอย่างนี้พี่น้องครับ แล้วก็กฎสภาวะต่างๆอัลลอฮ์รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว ผมอธิบายให้เขาฟัง ความรวยความจนอัลลอฮ์ดูแลใครป่วยใครไม่ป่วยอัลลอฮ์ดูแล ใครมีอำนาจ ขึ้นแล้วก็ต่อมาลดลงอย่างที่สสที่ผ่านมานี่รู้ชัดเลยไหมครับใครที่สอบตกใครที่สอบได้อัลลอฮ์ทั้งหมดอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะครับพี่น้อง ใครจะมีอายุเท่าไรความตายมาหาเขามาจากอัลลอฮ์จะมีชีวิตอยู่แล้วก็แก่อายุร้อยปีก็อัลลอฮ์กำหนดทั้งหมดพี่น้อง เขาบอกอ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจพี่น้อง อีมานหกข้อพี่น้องเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดนะพี่น้องนะฉะนั้น อินนีละกอฟารุนอัลลอฮ์เล่าว่าฉันนี้นะเป็นผู้อภัยโทษให้ ให้แก่คนที่มีลักษณะสี่ประการมันตาบะสำหรับคนที่เตาบาตัวสารภาพผิดเสียใจ ข้อที่สองเรียนรู้เรื่องอีมาน วาอามิลาซอลิฮันข้อที่สามเมื่อเรียนรู้เรื่องอัลลอฮ์แล้ว เรียนรู้เรื่องนมาซแล้วเรื่องจ่ายซะกาตเรื่องทำอุเราะห์ทำฮะยีทำความดีกับพ่อแม่แล้วพี่น้องต้องปฏิบัติจริงๆไม่ใช่รู้อย่างเดียวต้องมีอามันที่ซอแล้ว อามันที่ซอแล้วเนี่ยเยอะมากครับพี่น้องนมาซเป็นอามันที่ซอแล้วจ่ายซะกาตเป็นอามันที่ซอแล้วทำดีกับพ่อแม่เป็นอามันที่ซอแล้วติดต่อกับเครือญาติเป็นอามันที่ซอแล้วพี่น้อง มีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งอยู่ริมถนนพี่น้องแล้วคนเดินผ่านไปมาเนี่ยมัน รำคาญมันเดือดร้อนให้กับคนที่สัญจรไปมาต้องก้มพี่น้องมีชายคนหนึ่งมาตัดกิ่งไม้ออกคนคนนี้เป็นชาวสวรรค์พี่น้อง ความดีที่ผมนำเสนอเยอะแยะไปหมดครับพี่น้อง ฉะนั้นคนที่อัลลอฮ์จะอภัยโทษให้หลังจากข่าวอิสติฆฟาร์ก็คือหนึ่งคนที่ทำผิดแล้วมาตอบะตัว สองแล้วก็เรียนรู้เรื่องอีมานสามแล้วก็ทำงานที่สอนและงานที่ท่านนบีสั่งให้ปฏิบัติทำให้หมด ซุมมะตาดาหลังจากนั้นเขาอยู่บนทางนำของอัลลอฮ์พยายามรักษาตัวเองให้อยู่ในทางนำทางนี้ อย่าอย่าไปใช้ชีวิตในทางนำอื่นๆที่ไม่ใช่ทางนำของอัลลอฮ์ที่ผ่านท่านนบีครับ นี่เขาเรียกว่าอัลลอฮ์จะอภัยโทษให้สำหรับคนที่มีต้องมีเงื่อนไขสี่อย่างผมขอย้ำนะหนึ่งเตาบะห์ตัว สอนเรียนรู้เรื่องอีมานสามปฏิบัติอามันติซอและ สามซุมมะตะดาพยายามรักษาตัวให้เขาให้อยู่ในหนทางที่ถูกต้องครับแบบท่านนบีมุฮัมมัดแบบบรรดาซอฮาบะห์นบีเขารักษาศาสนากันแบบไหนครับพี่น้อง ผมขอเล่านะครับ ผมขอเล่านะครับมีซอฮาบะห์นบีคนหนึ่งพี่น้องชื่อฮันซอละ ฮันซอละนี่พี่น้องครับเขามีอามันที่ซอและที่น่ารักมากก็คือ ออกทำสงครามกับท่านนบี ขอไปอยู่แนวหน้า พอออกไป ตายชะฮีดครับพี่น้อง คนที่ตายชะฮีดนี่นะ ไม่ต้องอาบน้ำไม่ต้องนมาซฝังแบบนั้นเลยครับพี่น้อง แต่ท่านฮันซอลานี่ปรากฏว่า นบีหลังจากรู้ว่าเสียชีวิตแล้วตอนนบีเห็นมลาอิกะห์เนี่ยลงมาอาบน้ำ ให้ท่านฮันซอลานบีเห็นภาพอยู่ในระหว่างชั้นฟ้ากับแผ่นดิน ท่านท่านฮันซอลาเนี่ย มลาอิกะห์ลงมาอาบน้ำให้อ่ะเพราะอะไรอ่ะ คนที่ตายชะฮีดเขาไม่ต้องอาบน้ำคนที่ตายชะฮีดไม่ต้องกะฟันพี่น้องฝังชุดนั่นแหละพี่น้อง เพียงแต่ถอดถอดถอดอาวุธออกพี่น้อง อ๋อนี่ ทำไมอ่ะมาอาบน้ำพี่น้องพอสงครามจบแล้วกลับมานครมะดีนะห์นบีก็ส่งคนไปถามที่บ้านที่ครอบครัวของท่านฮันซอลาว่า ฮันซอลาเป็นคนยังไง ภรรยาเล่าให้ฟังเอง ภรรยาเล่าบอกว่าท่านฮันซอลาแต่งงานกับหนูเนี่ยคืนแรก เริ่มหลับนอน ฉันสามีภรรยาเสร็จแล้วได้ยินประกาศของท่านนบีบอกว่า ต้องออกไปปกป้องศาสนาญิฮาดฟีสบีลิลลาห์ ท่านฮันซอละห์สมัครเลยครับพี่น้อง ออกเลยพี่น้องสมัครไปอยู่แนวหน้า ยังไม่ได้อาบน้ำยูนุบ ยังไม่ได้อาบน้ำจนาบะห์พี่น้องออกไปทำสงครามเลย แล้วก็ไปเสียชีวิตในสนามรบเรียกว่าเสียชีวิตตายชะฮีด เป็นอามันที่ซอและมากครับพี่น้องนบีเห็นมลาอิกะฮ์ลงมาอาบน้ำให้อ๋อแสดงว่า มีจนาบะห์ไม่ทันอาบ ออกไปปกป้องศาสนาจนกระทั่งตายอัลลอฮ์เมตตาส่งมลาอิกะฮ์มาอาบน้ำให้ครับพี่น้อง พี่น้องอิสอัลลอฮ์มีจริงครับ มลาอิกะฮ์นี่มีจริงครับ สวรรค์มีจริงครับนรกมีจริงครับ ฉะนั้นอาบน้ำจนาบะห์เป็นเรื่องจริงครับพี่น้อง ถ้าอาบไม่เป็นถ้าอาบไม่ได้ ออกสงครามแล้วอัลลอฮ์ส่งมลาอิกะฮ์มาอาบให้ฉะนั้นท่านฮันซอละห์ได้ชื่อว่ากอซีลุลมาลาอิกะฮ์ มลาอิกะฮ์นี่มาอาบน้ำจนาบะห์ให้ท่านฮันซอละห์ครับพี่น้องทั้งหลาย นี่เป็นอามันที่ซอและห์ครับพี่น้องทั้งหลาย เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์เนี่ยจะอภัยโทษให้กับคนที่ผิดมาแล้วไม่มีปัญหาผิดแล้วเนี่ยหันมาเรียนศาสนาอิสลาม มาอับรับอิสลาม นะครับมาเข้าใจเรื่องอัลลอฮ์ สอง แล้วก็เตาบะตัวข้อหนึ่งเตาบะตัวข้อสองมาเรียนรู้เรื่องอีมานข้อที่สามมาเรียนรู้ว่าอามันที่ซอแล้วมีอะไรบ้างปฏิบัติให้ครบข้อที่สี่ก็ยืนหยัดอยู่ในศาสนานี้เขาอยู่ในทางนำที่ถูกต้องแล้วครับพี่น้อง มีคนถามหลายคนสมัยนบียังมีชีวิตก็ถามว่าท่านนบีนี่นะ เป็นนบีคนสุดท้ายเนี่ย แล้วก็อุมมะของท่านนบีนะมีเยอะ วันนี้นะซอ อุมมะของนบีเนี่ยมีประชากรเท่าไหร่ เจ็ดพัน ล้านคนนะ และคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยพี่น้องมีเยอะเป็นประมาณ สองพัน กว่าล้านแล้วเนี่ย และในยุคต่อๆไปจนกว่าจะถึงวันเกียรมาเนี่ยจะมีเท่าไหร่พี่น้องก็เยอะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นถามนบีบอกว่าท่านจะรู้จักประชาชาติของท่านทั้งหมดหรือ และจะรู้จักประชาชาติว่าคนนี้เป็นคนในประชาชาติของฉันได้อย่างไง ถามดีไหมพี่น้องนี่ก็ถามเผื่อพวกเราวันนี้พี่น้อง ก็เอามาเล่าให้สู่กันฟังนะครับ ในตัฟซีรอิบนุกะซีรได้อธิบายเรื่องนี้เอาไว้นบีจะจำคนในยุคของท่านนบีที่เป็นมุสลิมนี้มีอาลามัต มีสัญญาณบอกเหตุมีเครื่องบอกเหตุ อยู่ห้ารายการ พอเราเดินอยู่ในสนามทุ่งมาชัดนะครับถ้าเราเป็นมุสลิม ถ้าเราเป็นมุสลิมจริงๆนะพี่น้องนะ อัลลอฮ์จะให้นบีมองเห็นเราปั๊บจำได้นี่พวกฉันนี่เป็นอุมมะของฉันนี่เป็นมุสลิมยุคของนบีมุฮัมมัด ห้ารายการพี่น้องอยากฟังไหม ผมก็อยากจะฟังเหมือนกันนะครับพี่น้องว่าห้ารายการมีอะไรบ้าง รายการที่หนึ่ง มีจุดขาว มีจุดขาว บนหน้าผาก มีจุดสีขาวบนหน้าผาก สง่างามไหมพี่น้อง <laughs> มีจุดสีขาวบนหน้าผาก ข้อที่หนึ่งนะพี่น้อง แล้วก็มี ที่เท้าเนี่ยก็มีสีขาวที่หน้าผากสีขาวที่เท้าก็สีขาว คนถามนบีว่ามันขาวเพราะยังไงนบีก็ตอบกุรนกุรุนมุฮัจญะลูน กุรุนแปลว่าที่หน้าผากมีสีขาวมุฮัจญะลูนพี่น้องที่เท้าก็มีสีขาว ที่หน้าผากก็สีขาวที่เท้าก็สีขาวมินอาซาริลวูดูเนื่องจากร่องรอยของการอาบน้ำนมาซ สบายใจครับที่เราอาบน้ำนมาซวันนี้ที่เราไปนมาซอาบน้ำนมาซก่อนแปรงฟันก่อนอาบน้ำนมาซแบบทั่วถึงพี่น้องที่อัลลอฮ์บอกกับนบีให้นบีมาสอนว่า ต้องอาบน้ำนมาซแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะพี่น้อง เพราะอะไรครับพี่น้อง เป็นการรักษาความสะอาดพี่น้อง ถ้าไปถามแพะว่าเคยอาบน้ำนมาซไหมแพะไม่เคย เป็ด <laughs> ไม่เคยพี่น้องแพะแกะวัวควายไม่เคยอาบน้ำนมาซ แล้วก็มนุษย์จำนวนเยอะอาบน้ำนมาซไม่เป็นยกเว้นผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ เท่านั้นที่อาบน้ำนมาซเป็นครับพี่น้องทั้งหลายฉะนั้นร่องรอยการอาบน้ำนมาซจะไปโผล่ขึ้นที่ไหนครับที่ทุ่งมาซัดนู่นพี่น้องที่ไหนที่หน้าผากของเขาและที่เท้าของเขาเป็นสีขาว พี่น้อง พี่น้องเคยสังเกตไหมเวลาเราสมัยก่อนแถวบ้านผมเนี่ยมีเป็นเป็นทุ่งนาหมดเลยนะพี่น้องนะซีคอนสแควร์เนี่ยทุ่งนาบ้านผมนะพี่น้องครับ เรามี มีวัวมีควายพี่น้องอยู่กลางทุ่งนะเป็นร้อยร้อยพันพันตัวพี่น้อง ถ้าหากมีควายเผือกพี่น้องถ้าควายเผือกเนี่ยเห็นไกลๆโอ้นั่นเผือกอยู่นั่นมากี่ตัวรู้หมด เพราะว่ามันเด่นกับเขาพี่น้อง ในวันกิยามะห์ก็เหมือนกันถ้ามุมินมุสลิมเดินตรงไหนรัศมีที่หน้าผากมันจะออกเป็นสีขาวพี่น้องและที่เท้าก็สีขาวเด่นที่สุดนบีจำง่ายครับนั่นพวกฉันไปเรียกเข้ามา ข้อที่สามนะครับ อัลลอฮ์จะแจกสมุดบัญชี สมุดบัญชีมีทุกคนพี่น้องของผมก็มีของท่านพี่น้องก็มี งานที่เราทำบนโลกดุนยาใบนี้ถูกบันทึกอยู่ในบัญชีทั้งหมดพี่น้อง แล้วเป็นไงครับ มุมินจะถูกยื่นสมุดบัญชีให้ทางด้านขวามือ อัลฮัมดุลิลลาห์สง่างามพี่น้อง ถ้าอัลลอฮ์ยื่นให้ด้านขวามือแสดงว่าเองน่ะเป็นพวกของนบีเป็นชาวสวรรค์แล้วพี่น้องพูดง่ายๆเป็นชาวสวรรค์นะพี่น้อง ถ้ายื่นให้ด้านซ้ายมือเนี่ยก็ไม่รู้จะเป็นพวกไหนอ่ะ ฉะนั้นมุมิน ที่ท่านนบีจะรู้จักว่าเป็นพวกฉันสังเกตอีตอนรับสมุดบัญชีเขารับด้วยมือข้างขวาอัลลอฮ์จะส่งให้ข้างขวา ข้อที่สี่นะครับ ที่หน้าผาก ของอุมมะของฉันนั้นจะมีรอยสุญูด รอยสุญูดที่เราสุญูดไปไปพี่น้องที่สุญูดกันวันนี้สุญูดมาสิบปีสิบห้าปียี่สิบปีพี่น้องไปโผล่ในวันกิยามะห์นู่น รอยสุญูดที่ว่านี้ไม่ใช่รอยดำๆที่บางคนสุญูดมาแล้วเราพยายามขยี้ให้หน้าผาก เป็นสีดำๆไอ้นั่นไม่ใช่รอยพี่น้องรอยเนี่ยไม่มีรอยรอยสุญูดถึงจะไม่มีรอยพี่หน้าผากเป็นจุดดำๆอัลลอฮ์จะให้เห็นโอ้โหรอย รัศมีที่รอยรอยสุญูดที่หน้าผากนี่มันสง่างามจริงๆนี่ข้อที่สี่ข้อที่ห้าข้อสุดท้าย ในทุ่งมาชัดพี่น้องครับไม่ใช่สว่างนะมืด แล้วก็เดินไหวอ่ะพี่น้องมืดๆเนี่ยผมเคยเข้าไปในถ้ำแห่งหนึ่งในเมืองไทยนี่แหละ แถวๆจังหวัดอะไรผมลืมไปแล้วนะครับ พอเดินเข้าไปเดินเข้าไปเขาปิดไฟเดินไม่ได้พี่น้องก้าวขาไม่ออกเพราะมันมืดอ่ะ ไอเราก็นึกเลยว่าโอ้โหนี่ทุ่งมาชัดเจอมืดๆแบบนี้เนี่ยก้าวขาไม่ออก ฉะนั้น มุมินมุสลิม ที่ยอมรับในท่านนบีมุฮัมมัดยอมรับในอัลลอฮ์ และเป็นอุมมะของนบีมุฮัมมัดจะมีนูรุลอีมานรัศมีของอีมานนี่นะครับเดินนำหน้าพวกเขาตลอดเวลาเป็นรัศมีนะพี่น้องนะเป็นไฟฉายก็ได้อ้าวง่ายๆดีเห็นก็ใจง่ายเป็นไฟฉายนำหน้าผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่วนคนกาเฟรคนมุนาฟิกคนมุชริกหมดสิทธิ์พี่น้อง ไม่มีแสง เพราะพวกเขาไม่รู้จักคำว่าอีมาน อีมานคือรัศมีนะครับจะไปโผล่ในวันกิยามะห์นะพี่น้องหลาย เพราะฉะนั้น ที่ผมนำเอาเนี่ยห้าเรื่องมาอธิบายให้ท่านพี่น้องฟัง มีคนถามท่านนบีว่าท่านนบีจะรู้จักประชาชาติของท่านทั้งหมดได้ยังไง มีตั้งเยอะไปหมดนี่พี่น้องเป็นคนดีทั้งหมดเนี่ยนบีว่าฉันจำได้ ก็บอกกับท่านพี่น้องนบีเล่าเองนะมีอยู่ห้ารายการผู้ขอทวนอีกครั้งนะพี่น้องหนึ่งหนึ่งมีจุดขาวบนหน้าผาก สองที่เท้าของเขามีสีขาว ได้มายังไง ได้จากการอาบน้ำละหมาดบนโลกดุนยาใบนี้ ข้อที่สามนะครับมี ถูกยื่นสมุดบันทึกให้ทางมือขวานบีเห็นอ้อนั่นพวกฉันพวกฉันพวกฉัน ข้อที่สี่นะครับที่หน้าผากของเขามีรอยสุญูด ให้นะพี่น้อง ข้อที่ห้า นูรุลอีมานรัศมีของอีมานเนี่ยจะเดินนำหน้าเขาตลอดเวลาฉะนั้นในทุ่งมัสยิดมันมืดนะครับพี่น้อง มืดครับ คนกาเฟรบอกว่านี่รอฉันด้วยฉันขออาศัยแสงคุณหน่อยเพราะคุณมีรัศมีอยู่ คนมุมินว่าคุณรอตรงนั้นแหละเดี๋ยวรัศมีมาเอง นี่เป็นการพูดให้แก้ตัวไปพลางๆพี่น้องรัศมีคนกาเฟรไม่มี เพราะอยู่บนดุนยานี้ไม่รู้จักอัลลอฮ์บนดุนยานี้อาบน้ำนมาซไม่เป็นบนดุนยานี้ไม่เคยสุญูดต่ออัลลอฮ์บนดุนยานี้ไม่เคยพูดถึงนบีมุฮัมมัด แล้วจะเอารัศมีอีมานมาจากไหนครับพี่น้อง พี่น้องครับขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะครับให้ พี่น้อง ผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เนี่ย กุรอานนะครับอัลลอฮ์สอนบอกว่ายาอายุฮันนบี โอบรรดาผู้ที่เป็นนบีเอ๋ย อัลลอฮ์บอกกับนบีนะยาฮิดิลกุฟารให้ต่อต้านให้ต่อสู้ไม่ใช่ถือไม้ถือบิดาไปฆ่าคนกาเฟรไม่ใช่คนกาเฟรทำอะไรเนี่ยพยายามอย่าเลียนแบบเขา คนกาเฟร ทำอะไรหลายๆอย่างซึ่งมุสลิมทำไม่ได้พี่น้องเด็กมุสลิมก็อยากจะทำเราก็ห้ามลูกเอ้ยอย่าทำนะลูกฉันจะไปอ่ะ ย่อขอหน่อยไม่ได้หรือ อย่างน้ำสงกรานต์เนี่ยลูกเราพี่น้องนี่ดีว่ามีภาคฤดูร้อนพี่น้องดักกันไว้ทำไมดักเด็กมุสลิมเป็นคนสะอาดแล้วก็เลิกเป็นคนสุดท้ายในสมัยก่อนๆนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น อิสลามเนี่ยพี่น้อง เราไม่ใช่เอาอาวุธไปเข่นฆ่าคนกาเฟรแต่เราเอาความรู้อีหม่านเนี่ยมาควบคุมหัวใจเราแล้วก็พยายามหักหักห้ามหัวใจตัวเองไม่ให้ทำเหมือนนิสัยคนกาเฟรที่อยู่รอบๆตัวเรา ซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกวะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
قال يا قوم إني لكم نذير مبين. يا قوم إني لكم نذير مبين.